คลิปนี้ครับท่านผู้ชมจัดตัวท็อปหายากให้พี่ๆรับชมอีกหนึ่งคันนะคันนี้เป็น Toyota CH-R หนึ่งจุดแปด Hybrid High นะครับคันนี้ได้เป็นโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับตัวนี้เป็นสีแดงเลือดหมูเดิมโรงงานแบบนี้ใครตามหาอยู่สีจี๊ดจ๊าดแบบนี้อยู่ผมบอกเลยว่าคันนี้ราคาคุ้มผ่อนแค่หลักพันนะครับโครงสร้างเดิมทั้งคันรับประกันบอดี้นะครับไม่มีผลิตแล้วนะครับในประเทศไทยใครสนใจนะครับหรืออยากชมรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกๆท่านด้วยครับวันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับในช่องต๊อบรถมือสองครับเจอกับผมนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกมีนบุรีกรุงเทพครับพบกับเจอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับรถเข้าใหม่อัปเดตกันนะ Toyota CH-R คันนี้ หนึ่งจุดแปด Hybrid High นะครับคันนี้ได้เป็นโฉมปี สองพันสิบแปด นะเป็นรถเข้าใหม่นะครับแล้วก็สภาพเนี่ยผมบอกเลยว่าสวยมากสำหรับ Toyota CH-R ตอนนี้ในตลาดนะผมบอกเลยว่าต้องการเป็นอย่างมากแล้วก็ป้ายแดงเนี่ยเขาไม่มีผลิตแล้วนะเป็นรถอีกหนึ่งรุ่น เอส ยู วี ที่น่าใช้นะที่สำคัญประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสน กับอีก แปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับใช้งานน้อยนะครับถ้าเทียบกับปีนะครับกับราคาค่าตัวคันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าราคาประหยัดจากป้ายแดงไปกว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับราคาค่าตัวคันนี้เพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์เนี่ยตกผ่อนแค่เพียงเดือนละประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับตลอดอายุสัญญานะครับป้ายแดงบอกเลยว่าไม่มีผลิตแล้วใครสนใจรีบโทรมาจองให้ไวเดี๋ยววันนี้พาพี่ๆมารับชมตัวโครงสร้างบอดี้ตัวรถแล้วก็สภาพตัวรถเนี่ยว่าสวยว่าเดิมแค่ไหนดูคลิปนี้ให้จบผมบอกเลยว่าพี่ๆคุ้มค่าแน่นอนนะฮะสำหรับรถทุกคันนะครับที่บริษัทเรามีบริการตรวจสภาพตรวจโครงสร้างรถให้ฟรี สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับมีใบเซอร์การันตีให้ด้วยนะครับและที่สำคัญต่างจังหวัดอยากจัดไฟแนนซ์มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ทำเรื่องทำเอกสารให้ถึงหน้าบ้านเลยอ่าวันนี้มาดูกันว่าคันนี้สวยแค่ไหนนะครับตัวรถเนี่ยเป็นสีแดงเลือดหมูนะครับเดิมโรงงานนะตัวรถเนี่ยอันนี้คือสีเดิมไม่ได้ไม่ได้กลับสีมานะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับก็จะมีไฟ daytime ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาแล้วนะไฟเลี้ยวจะได้เป็นแบบ แอล อี ดี จะเป็นแบบ sequential วิ่งวิ่งแบบนี้แล้วก็ตัวท็อปคันนี้นะครับมี Adaptive Cruise Control Toyota Safety Sense มีให้แล้วนะครับเซ็นเซอร์หน้ามีมาให้ถึงสี่ตำแหน่งทะเบียน ห้าห้าเก้าหนึ่ง นะครับทะเบียนเดิมโรงงานนะครับสวยๆแบบนี้แล้วก็ในส่วนของตัวล้อนะครับได้เป็น two-tone ปัดเงานะฮะนี่สภาพสวยมากตัวล้อเนี่ยเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับคันนี้รัดด้วยยาง Pirelli เลยนะครับยางดีมากท่านผู้ชมยาง Pirelli ยางปี สองพันยี่สิบห้า นะครับบอกเลยว่ายางตัวนี้แพงมากสี่เส้นเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าน่าจะมีเกือบ สองหมื่น นะยางแพงท่านผู้ชมนะแล้วก็ใช้งานยาวๆปี ยี่สิบห้า นะเปลี่ยนยางให้เรียบร้อยตัวนี้เป็นตัวหลังคาดำด้วยเป็นตัวท็อปนะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid High นะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ราคาคุ้มนะฮะกระจกข้างปรับพับไฟฟ้านะครับเป็นสีดำเป็น Black นะครับมี L ไฟเลี้ยว แอล อี ดี แบบในตัวมาให้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านกระจกข้างนะครับมี blind spot มาให้ครบแล้วมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อม Smart Entry กุญแจ keyless เดี๋ยวตรงนี้เก็บรายละเอียดเอาออกให้ตัวนี้จะเป็นการรอยเล็บของเจ้าของเก่านะครับรอยเล็บเปิดนะฮะมาดูในส่วนภายในท่านผู้ชม ภายในเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวเบาะเนี่ยสำหรับฝั่งนู้นเนี่ยกำลังเอาไปสปาทำความสะอาดให้นะครับตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะครับเรียบร้อยแล้วก็มีตัวหนุนหลังให้นะฮะสำหรับ ซี เอช อาร์ เนี่ยเขาจะไม่มีเบาะปรับไฟฟ้านะ Toyota CHR ไม่มีนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเลขไมล์คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนแปด แปดร้อยโล เลขไมล์น้อยหนึ่งแสนแปดร้อยโลขออภัยไม่ใช่ แปดพันแปดร้อย นะครับแล้วก็ตัวนี้ที่ขึ้นแจ้งเตือนเพราะว่ามันไม่มีเบาะนะครับไม่มีเบาะฝั่งนี้นะแอร์แบ็กมันก็หายไปมันแจ้งเตือนเฉยๆนะเดี๋ยวใส่มันก็หายนะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction แล้วก็เป็น Adaptive Cruise Control นี่มีระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนแจ้งเตือนก่อนการชนนะแล้วก็เป็น Adaptive ด้วยนะฮะระบบความปลอดภัยครบนะหน้าจอทัชสกรีน Toyota เดิมโรงงานนะมาพร้อมในส่วนตัวกล้องถอยนะแล้วก็เส้นกะระยะด้านท้ายนะตัวแอร์เนี่ยเขาจะได้มาเป็น Dual Zone ด้วยแยกอิสระซ้ายขวาแล้วก็มีโหมดฟอกอากาศ Nano E นะออปชั่นครบๆจัดเต็มนะคันนี้ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนปุ่ม Push Start จะอยู่ด้านตรงนี้นะปุ่ม Push Start นะก็ไฟหน้าออโต้นะครับตัวนี้คุ้มค่ากระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับดูสภาพพี่ๆคันนี้สวยจริงนะผมชอบมากสีก็สวยแล้วก็ภายในเนี่ยพี่ๆดูภายในไม่โทรมเลยนะภายในแบบสวยสดใหม่จริงๆนะคันนี้คือรถที่กำลังสปาปรับสภาพอยู่นะแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้านะครับ auto brake hold อี วี Mode Traction Control มีที่วางแก้วน้ำตรงนี้สองตำแหน่งนะฮะอันนี้คือรีโมทหน้าจอนะที่วางพักแขนก็จะได้ออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมพาพี่ๆรับชมมาดูในส่วนของโครงสร้างดีกว่าว่ารถเป็นไงโครงสร้างเดิมแค่ไหนนะฮะโครงสร้างเสา A เดิมนะรับประกันอยู่แล้วนะครับเสา A เดิมแล้วก็ในส่วนของสปอตเม็ดอาร์คพี่ๆดูครับโครงสร้างเม็ดอาร์คสปอตเดิมโรงงานทุกอย่างชัดเจนสวยๆนะครับใครที่กังวลนะครับซื้อรถมือสองผมบอกเลยว่าผมมีตรวจสภาพรถหรือว่านำช่างด้านนอกมาตรวจได้เลยนะพี่ๆดูนะครับรถเดิมทุกอย่างนะครับไม่มีจมน้ำไม่มีไฟไหม้นะครับไม่มีตัดต่อตัวเครื่องตัวถังใดๆเลขเครื่องเลขถังตรงเครื่องตรงเล่มแน่นอนนะผมรับประกันนะกระจกเป็นออโต้นะครับสี่บานเรียบร้อยมี central lock นะติดฟิล์มตัวนี้จะเป็นฟิล์มเอ่อ ไม่รู้นะฟิล์มอะไรไม่แน่ใจนะฮะแต่เป็นฟิล์มมียี่ห้ออยู่นะนะไม่ใช่ฟิล์มทั่วไปนะครับแล้วก็ตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบหมดนะในส่วนของตัวเสา B มาดูครับเสา B พี่ๆดูน็อตเดิมๆเลยนะครับจะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันอันนี้คือ เอ่อกลอนประตูเดิมนะแต่ว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาใส่ตัวครอบกลอนประตูมาเฉยๆนี่คำว่า ซี เอช อาร์ นะสวยมากคันนี้เอ่อเจ้าของเก่าเนี่ยตัวนี้เหมือนจะเป็นชุดแต่งนะครับเนี่ยเป็นชุดแต่งมีสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหน้า สวยๆเลยแล้วก็ด้านหลังนะครับมาดูกันดิสเบรกนะครับสี่ล้อนะพี่ๆดูภาพรวมโดยรวมก่อนรถสวยมากนี่คือรถยังไม่ได้ผ่านการแบบสปา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวก็จะมีการเก็บงานเก็บรายละเอียดให้อีกหนึ่งรอบนะครับล้างทำความสะอาดนะพี่ๆดูเบาะ สวยมากเบาะตึงนะไม่มีโละไม่มีซุดไม่มีโทรมนะครับเบาะใหม่ๆสวยๆอันนี้คือไม่ได้หุ้มใหม่อันนี้คือทำเดิมๆเลยอันนี้คือเดิมๆจากเจ้าของเก่าพี่ๆดูโครงสร้างรอยครีบ robot เนี่ยอยู่ครบนะอันนี้คือรอยครีบ robot จากโรงงานนะครับจะเป็นสีเดียวเออจะเป็นสีเดิมโรงงานนะเพราะว่าเขาจะ คีบเพื่อไปจุ่มจุ่มสีของเขานะของโรงงานนะถ้าไม่มีตัวถ้าตัวเนี้ยมันเป็นสีเดียวกับตัวตัวถังเนี่ยตัวตัวรถเนี่ยสีแดงแสดงว่ารถมีการเก็บสีมาแล้วนะนี่คือเดิมๆพี่ๆไว้ใจได้เลยนะครับซื้อรถที่บริษัทผมเนี่ยนะรับประกันโครงสร้างรับประกันบอดี้ซื้อไปไม่มีผิดหวังไม่ต้องไปลุ้นนะว่ามีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไหมนะครับด้านท้ายมาดูครับนี่เซ็นเซอร์ท้ายมีไม้สี่ตำแหน่งแล้วก็ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี สวยๆแบบนี้เลยนะสีคือสดมากท่านผู้ชมนี่จะเป็นตัวเหมือนชุดแต่งเขานะน่าจะจำไม่ผิดเป็นชุดแต่งคอปเตอร์อะไรหรือเปล่านี่จะมีสเกิร์ตให้รอบคันสวยมากนะฮะหลังคาดำเดิมๆสวยมากคันนี้แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามด้านบนตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้พี่ๆดูนะด้านท้ายตัวนี้โครงสร้างเป็นไงโอ้โหที่เก็บสัมภาระบอกเลยว่ากว้างนะท่านผู้ชมพี่ๆดูนะครับนี่ที่เก็บสัมภาระกว้างขวางนะครับไล่ไปดูในส่วนของตัวหัวน็อตฝาท้ายเห็นไหมนะฮะฝาท้ายไม่แกะนะฮะฝาท้ายเดิมนะครับโครงสร้างเนี่ยก็เดิมการันตีได้เลยสปอตนี่สปอตเม็ดอาร์คแท้เดิมโรงงานเห็นชัดๆแบบนี้นะผมจะถ่ายเลนส์วายให้พี่ๆดูแบบกว้างๆนะครับดูแบบละเอียดนะแล้วก็ดูในส่วนของตัวด้านล่างตรงนี้จะยกออกหรือเปล่านะอันนี้จะเป็นที่บังแผ่นบังสัมภาระนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่างจะเป็นชุดเติมลมฉุกเฉินนะพี่ๆชุดเติมลมฉุกเฉินเดิมโรงงานนะตัวนี้จะเห็นรอยซีลนะแวบๆเนี่ยซีลทางมะพร้าวเดิมโรงงานนะมันจะยกยากนิดนึงนะพี่ๆพอยกคนเดียวนะคันนี้ท้ายเดิมหน้าเดิมสวยๆนะครับราคาก็ดี สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่านะครับในเรทฟรีดาวน์นะครับถ้าสนใจรีบโทรมาจองก่อนนะที่เบอร์ด้านล่างก่อนที่รถจะติดจองนะบอกเลยราคานี้คุ้มค่าแน่นอนผมยังชอบเลยนะดีไซน์เขาไม่ว่าจะเป็นออปชั่นฟังก์ชันหรือว่าพวกไฟเนี่ยเขาสวยมากสำหรับ Toyota CH-R นะครับนี่พี่ๆดูครับ โครงสร้างเดิมไหมนะครับดูครับนี่รอยครีบ robot จะอยู่ทั้งสองฝั่งสปอตเดิมตัวนี้ก็ติดในส่วนของฝาครอบมาเนี่ยเห็นไหมมันเป็นฝาครอบนะสวยทำให้สวยนะครับสวยขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับเผื่อใครแบบว่าชอบตรงนี้ก็จัดได้เลยนะฮะจัดเน้นได้เต็มนะฮะฟรีดาวน์เนี่ยจัดได้เต็มแล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลยประวัติดีเครดิตดีออกได้คนเดียวจบนะพี่ๆดูรถเนี่ยไม่มีความชื้นไม่มีน้ำท่วมนะฮะแล้วก็เอกสารตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตดูให้เอกสารน่าจะมีครบนะไม่ว่าจะเป็นพวกพวกเครื่องมือนะครับนี่เอ่อในส่วนของตัวคู่มือรถสำเนารถนะคันนี้เป็นรถบ้านนะนี่รถบ้านขออภัยนะต้องให้พี่ๆดูหน่อยนี่รถบ้านอันนี้โอนกรรมสิทธิ์จากไฟแนนซ์นะเป็นลำดับที่สองนะฮะลำดับแรกก็คือไฟแนนซ์นั่นแหละก็คือรถมือเดียวไฟแนนซ์ไม่ได้ใช้นะฮะโครงสร้างเดิมนะฮะตัวนี้แล้วก็ในส่วนของตัวสปอตเห็นไหมท่านผู้ชมสปอตเรียงสวยแบบนี้อันนี้คือโครงสร้างเดิมๆนะใครที่สนใจเนี่ยพี่ๆมาดูรถจริงก่อนได้นะมาทดลองขับก่อนได้หรือว่าใครจองเข้ามาก่อนแล้วนะครับแล้วมาดูรถจริงตรวจพบเจอว่าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำผมคืนเงินให้พี่เต็มจำนวนนะในการมัดจำรถเข้ามานะฮะ พี่ๆดูเพจเดิมปี สองพันสิบแปด นะครับแล้วก็หัวน็อตสวยๆเลยน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันนะครับโครงสร้างเดิมๆนะถ้าสนใจบอกเลยว่าให้ไวนะตอนนี้มีสีขาว แล้วก็สีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะเข้ามาทีเดียวเนี่ยประมาณ สามสี่ คันนะถ้าเป็นตัว Hybrid High แบบนี้นะประมาณ สาม คันแล้วก็จะมีน้ำมันล้วนนะฮะเดี๋ยวพาพี่ๆรับชมมาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับแล้วก็สภาพบอดี้ด้านหน้าตัวรถกัน มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ได้เป็นขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็น plug-in hybrid นะพี่ๆดูสภาพเครื่องยนต์เนี่ยบอกเลยว่าสวยจัดนะครับตอนนี้เครื่องยนต์เบนซินเครื่องยนต์แห้งๆน้ำมันเครื่องไม่เยิ้มนะไม่มีไหลอันนี้คือผมสตาร์ทรถให้พี่ๆรับชมดูอยู่นะเดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เนี่ยครับก่อนส่งมอบตรวจเช็คค่า ซี ซี เอ แบตนะแบตปีหกหกเดี๋ยวผมจัดการให้อันนี้คันนี้แบตเดิมนะมาจากเจ้าของเก่าปีหกหกเดี๋ยวจัดการให้พี่ๆเน้นโครงสร้างเป็นหลักพี่ๆดูโครงสร้างคานหม้อน้ำหม้อน้ำนะพวกนี้เดิมแท้โรงงานนะไม่มีการชนอันนี้หน้าเดิมหมดเลยนะท้ายเดิมข้างเดิมพี่ๆดูสปอตด้านข้างก็จะเห็นชัดเจนนะสปอตเม็ดอาร์คเดิมไล่ไปยันไฟหน้าแท้เดิมนะครับไม่มีแกะไม่มีถอดนะในส่วนของตัวหัวน็อตฝากระโปรงพี่ๆดูฝากระโปรงก็เดิมแท้นะครับไม่มีรอยแกะรอยถอดไปทำสีนะนี่คือฝากระโปรงเดิมรูกลมสวยตาปั๊มโตโยต้าเนี่ยอยู่ครบหมดนะผมชอบมากใครที่แบบว่า จัดรถสวยๆคันนี้ไปเนี่ยแบบนี้สภาพเนี่ยพี่ๆภูมิใจได้แน่นอนนะครับดูหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะฮะซอกในทุกอย่างเนี่ยเดิมหมดนะคันนี้บอกเลยว่ารีวิวให้พี่ๆดูแบบละเอียดเบ้าซุ้มโช้คเดิมสปอตเดิมไล่ไปเลยแต่ละจุดเนี่ยพี่อยากดูตรงไหนนะพี่ๆสามารถวิดีโอคอลมาเพิ่มเติมได้มาดูรถจริงได้บอกเลยว่าการันตีรถสวยโครงสร้างเดิมนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะฮะไม่มีน้ำท่วมหรือว่าตัดต่อกอใหม่นะนี่ติ๊กเกอร์มอกทุกอย่างอยู่ครบสปอตก็จะเห็นชัดเจนนะซีลยาแนวด้านบนเห็นไหมซีลเดิมนะสามารถเล็บจิกเขาได้แบบนี้นะครับใครสนใจรถสวยๆแบบนี้นะกับเจ้า Toyota CH-R หนึ่งจุดแปด ตัว Hybrid High นะครับคันนี้ได้เป็นโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนแปดร้อย โลนะครับกับราคาเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มผ่อนเดือนละประมาณ ประมาณ แปดพัน กว่านะ แปดพัน ปลายๆนะครับขึ้นอยู่กับอาชีพกับเครดิตของลูกค้านะเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีนึงแต่อยู่ในเรทประมาณนี้แหละนะถ้าสนใจก็ติดต่อหาผมที่ ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับต่างจังหวัดมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ทำเรื่องทำเอกสารให้ถึงหน้าบ้านนะครับลูกค้าสนใจมาดูรถจริงได้ซื้อเงินสดได้จัดแนนได้เต็มหมดนะผมมีเล่มพร้อมโอนทุกคันรถในสต็อกกว่า สี่ร้อย ห้าร้อย คันผมมีให้พี่ๆเลือกนะใครสนใจอยากดูเป็นรถรุ่นไหนนะครับบอกเลยว่าแต่ละคันคัดมาให้พี่ๆแล้วนะครับถ้าสนใจคันนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะสอบถามรายละเอียดก่อนที่รถมันจะติดจองนะครับสำหรับวันนี้นะครับพาพี่ๆมารับชมกันแบบละเอียดนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ